ถึงกับต้องย้ายมานั่งตรงนี้กันเลยทีเดียวเพราะว่าเรื่องนี้นี่นักแสดงเยอะมากนะคะแล้วก็นี่เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะแล้วก็บทเด่นทุกๆคนเลยให้ทบทวนหน่อยละกันว่าใครรับบทเป็นใครบ้าง
เพชรรับบทเป็นขาบครับ
ไอ้ขาบ
ก็คือมีเกอรัก3คนก็คือไอ้ทับไอ้สัง
ปลางค่ะรับบทเป็นเฟื่องค่ะจะเป็นพี่สาวเป็นพี่น้องกันกับแฟนก็คือว่า
เฟื่องแฟง
เป็นแฟนค่ะ
ผมรับบทเป็นทับครับก็มีเพื่อนสนิทก็ไอ้ขาบไอ้สังครับเป็นอดีตทหารอาตมาครับ
ผมรับบทเป็นไอ้สังหรือว่าในกองสังนะครับ
มีเพื่อนสนิท
เป็นเพื่อนสนิทชื่อไอ้ทับกับไอ้ขาบ
ดีนะที่มันคบกันอยู่แค่3
แล้วก็
ต้องฟังอีก
หลงรักน้องเขาชื่อจวงครับ
อ๋อรักน้องเขา
ค่ะชื่อจวงค่ะเป็นน้องสาวพี่ทับค่ะ
ข้ามเลย
สบายค่ะไม่เกี่ยวข้องกับพวกนี้เลยค่ะ
เอาเหรอ
หนูอยู่เมืองไหนอ่ะ
อยู่สามโก้ค่ะแตกต่างคนละหมู่บ้านแต่ว่าสุดท้ายก็มาแบบมารวมตัวกันอยู่ที่บางระจันค่ะแต่ก็มาแอบชอบผู้ชายคนนี้
เอาเหรอ
แล้วเราอะใคร
ผมชื่อใจครับหรือว่าอองนายครับเป็นคนที่นุ่นโบจันเต้ยวาสงสัยทุกคนเลยฮะ
คนน่าสงสัย
แล้วมันมาจากชาติไหนอะเราอะ
เขาบอกว่าชาติที่แล้วเนี่ยเขาเนี่ยอาจจะเป็นอองนายมาก่อน
มันเป็นเรื่องที่ผมอาจจะเชื่ออยู่แล้วที่เคยมาออกเคยมาบอก
เธอมีเซนส์
ครับอันนี้รวบๆก็คือผมเกิดอาการหนึ่งโดยไม่มีสาเหตุปวดเข่าแล้วผมก็แนะนำไปทำนู่นทำนี่นี่นี่เขาบอกว่าผมอ่ะอดีตชาติเป็นพม่าบอกว่าเราเคยเป็น spy ในสมัยนี้ก่อนรับเรื่องนี้3 เดือน
อ๋อตอนนั้นคุณยังไม่รู้
ยังไม่รู้3 เดือนต่อมาพี่เล็กน้อยเลขาพี่หน่องโทรมาบอกว่าได้รับเล่นเรื่องบางระจันเล่นเป็นสายลับพม่าผมขนลุกทั้งตัวเลยเหมือนแบบสะกดจิตเราไว้ตลอดเวลาทั้งเรื่องแล้วว่าเราคือตัวนี้อะไร
เดี๋ยวมันมีความรู้สึกเหมือนกับตัวละครตัวนี้เลย
ใช่ครับมันเหมือนสะกดจิตเราอยู่ตลอดเวลามันเหมือนจิตใต้สำนึกเราตลอดเวลาผมเพิ่งไปไม่เคยไปขอขมาศาลบางระจันเลยก็วันที่ไปขอขมาก็คือวันที่1 มกราเลยก่อนละครออนขับมอเตอร์ไซค์ไปไหว้ศาลขอขมาพอไปถึงศาลปุ๊บก็เหมือนแบบช็อตที่แบบแดดร้อนมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็กดแบบบทอโหสิกรรมในโทรศัพท์อะไรเงี้ยก็ขึ้นไปแล้วก็ไปนั่งสวดปรากฏว่าสวดประมาณ5 นาทีกว่าลมแบบตลอดปะทะตัวเราวู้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 ตลอดก็เลยเหมือนกับทำให้เราสบายใจขึ้นด้วยมั้งครับแค่นั้นเอง
แต่ไม่มี
ลมแบบนั้นแล้วคุณสบายใจเหรอ
สบายใจครับ
เหมือนรับรู้นะเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้
ใช่ครับ
เนื่องจากละครเรื่องนี้เป็นละครฟอร์มยักษ์นะคะเขาก็เลยต้องยกทัพกันไปถ่ายทำถึงกาญจนบุรีเสียงว่าโหดมาก
จังหวัดกาญนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพอากาศครบทุกฤดูในวันเดียวเลยตอนเช้าจะหนาวตอนสายมาจะเริ่มร้อนละถ้าดีไม่ดีก็มีฝนพอตกเย็นมาก็เริ่มหนาวอีกแล้วบางทีเราก็ต้องควบคุมร่างกายเราให้ดีๆเพราะไม่งั้นก็อาจจะเป็นไข้ได้
แล้วถ่ายทำลำบากไหม
ต้องบอกก่อนเลยว่าร้อนมาก
location น่ะ
ฝนด้วยค่ะบางทีหน้าฝนบางฉากสงสารมากบางทีแม่ๆค่ะนั่งรถมาจากกรุงเทพเพื่อมาถ่ายฉากไหนฉากเนี้ยค่ะกองคาราวาน extra เยอะแยะสุดท้ายฝนตกแล้วตกแบบไม่หยุดอะค่ะ จนสุดท้ายก็ต้อง
ต้องเลิก
ยกกองประมาณ 2-3 ครั้งก็ฉากเดียววันเนี้ยค่ะ
ไม่ได้ถ่ายสักที แล้วเวลาคุณร้อนกันมากๆคุณทำกันไงอะเห็นบางคนบอกวิ่งเข้าห้องน้ำอะ
อ๋อใช่ค่ะแอร์
ฮะ
เป็นแบบมีแอร์
ห้
องน้ำมีแอร์ครับ
ใช่
เลยเอาส้วมเป็นที่พึ่งพิง
ก็จะปวดท้องกันบ่อยหน่อยฮะ แว็บหนึ่งครับจริงๆเข้าเข้าออกบ่อยๆ มันก็ไม่สบายเนาะ
ครับ
เคยไปถ่าย 45 องศา ถ่ายเข้ามาหน้าอยู่อย่างเงี้ย แล้วตัวแบบอยู่อย่างเงี้ยแสบแบบ
แต่งหน้ารองพื้นแทบไม่ได้ค่ะ เพราะว่าลงกันแดดไปแล้วเหงื่อผุดเต็ม
ไหล
ซ้ำๆอีก
นอกจากความร้อนแล้วยังมีเรื่องแมลงอีก โดยเฉพาะเหล่าสาวๆ นี่คือเป็น expert ในด้านการกำจัดแมลงกันไปเลย ใคร
ยกมือด้วยสิ
คือแมงวันมันแมงวันแมงหวี่มันยุงอะไรมันเยอะมาก เราซื้อมุ้งมากันส่วนตัวก็แล้วอะไรก็แล้ว
กลางเหมือนเด็กอะฮะ
อ๋อเหรอแล้วก็อยู่กันคนละหลังคนละหลังเหรอ
แต่แล้วมันก็แบบมันยากลำบากต่อการเคลื่อนที่ก็เริ่มหาวิธีใหม่ๆ จนโมไปเจอวิธีหนึ่งค่ะ คือเขาบอกว่าให้เอาน้ำแดงเอาใส่พริกไทยไว้ แล้วก็แมงวันอ่ะจะมาตอมแล้วเหมือนเขาจะอัดชิวแล้วก็เขาจะไม่ชอบอันเนี้ยเหมือนจะสำลักแล้วเขาก็จะไป
ไปไม่มา
ค่ะหรือไม่ก็อาจจะตาย
ข้างหน้านะครับ
ไปจริงเหรอตายเหรอ
ไม่แน่ใจค่ะแต่เราก็ลอง
ไม่จริงไม่ได้ผลแล้ว
เป็นเพราะแมลงอันนี้ไหมที่ทำให้โบกับปั้นจันเกิดการแบบว่าทะเลาะกันอย่างจริงจัง
คือเขาลุม
วันนั้นมันเยอะ
ลุมผม
ไม่ใช่
ทำตัวน่าสงสาร
ยังไง
เราความจริงตัวเองเลย
คือวันนั้นมันถ่ายกันค่อนข้างเหนื่อย แล้วมันก็เป็นฉากที่มันต้องมีกับข้าวอยู่บนแคร่นะครับ แล้วเราก็แบบหวังดี เพราะว่าแมงวันมันเยอะมากเราก็ปัดปัดปัดเพราะว่าเรากลัวว่าแมงวันพอมันเข้าไปในเฟรมกล้องเนี่ยแล้วมันจะไม่สวย
เดี๋ยวก่อนเลยพี่ป้านแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขาห่วงไก่ห่วง prop ในฉากว่าเดี๋ยวแมงวันตอมแล้วกล้องซูมมาเห็นเนี่ยแมงวันตอมมันจะไม่สวย แต่แมงวันมาตอมเรา
หน้าเรา
คือห่วงไก่มากกว่าน้อง
คือมันไม่ได้แค่มันฟุ้งกระจายไปหมดเลยอะค่ะ คือเขาก็เลยเหมือนแบบวีดใส่วานิดนึง
ว่าแต่ปกติเขาไม่เคย
เหมือนแบบว่าอะไรก็แค่แมงวันอะไรเงี้ยก็ทนๆไปเถอะเธอก็เหมือนกันแหละมันแค่แมงวัน แล้วก็
ถือขวดน้ำอยู่ก็วางปุ้ง น้ำกระจายเลย
แล้วก็เดินออกไปเลย
แล้วไงแล้วเธอจบเรื่องนี้กันไง
โบก็เลยเหมือนแบบไม่พูดกับเขาเขาพูดมาก็แบบก็แบบไม่พูดด้วยจนพอจะเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับบ้านเขาก็บอกว่าจะยอมพูดด้วยหรือยังเราขอโทษอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาขอโทษ
โหดทั้งเรื่องแมลงเรื่องสภาพอากาศเรื่องเสื้อผ้านะแต่ว่าฉากเนี่ยอลังการงานสร้างมาก
ต้องขอบคุณทีม prop ครับที่เขาเซตให้ขึ้นมาดีขนาดนี้สมจริงขนาดนี้คือแบบ
เรียกว่าสร้างหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน
ใช่อลังการมากครับ
จะบอกเลยว่านี่เป็นละครปลุกกระแสการรักชาติ สมจริงสมจังมากเวลาคุณบู๊แต่ละฉากผิดคิวกันมะ
ก็มีบ้างครับ
มีบ้างครับ
ตอนนั้นเพชรโดนกับเต้ยเต้ยถีบเข้าหน้า
โอ้โห
จังหวะที่หันเข้าไว้ข้างหลังเต้ยและเต้ย
คุณเข้าข้างหลังเต้ย
ใช่ครับ
สมควรโดนถีบหน้าละค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจครับของผมก็จะมีพาดคิวบูโดนดาบฟาดที่หน้าผากบ้างอะไรเงี้ยครับใช่ก็มีเลือดซิบ
ก็แต่ไม่ค่อยส่วนใหญ่ก็มีโดนเต้ยถีบ
เต้ยถีบไปหลายคนนะคะ
ทำไมคุณเป็นเพื่อนกันแล้วคุณถีบกันนะใน
ไม่ใช่ครับ
เพื่อนสนิทไม่ใช่เหรอ
คือ
ทะเลาะกันช่วงแรก
นี่ถีบนู่นนู่นถีบนี่แล้วนี่มาถีบนี่
อ๋อแล้วคุณได้ถีบใคร
ผมได้ถีบคนเดียวนู่น
ผมนอนอยู่ที่พื้น
เหยียบ
ไอ้ใจ
ครับผู้หญิงมีมั้งไหมเคยพลาดไหม
ไม่มีนะคะ ไม่มีแบบรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีแบบหัวหน่อย
มีแบบหัวโนเหมือนกัน
อะไรอย่างเงี้ย
โดนแบบดาบตี
เหรอ
นี่โดนนี่เหวี่ยงเข้าเสา แล้วก็หัวฟาดเสา
ไม่แต่ที่คุณไปโขกเสานี่ไม่ใช่ฉากออกไปรบไม่ใช่เหรอ
ฉากรัก
คือผมเหวี่ยงเขาครับ แล้วพอเราเข้าคิวบูกับผู้ชายแล้วเรากะแรงผิดพอกับโบ
เคยเข้าแต่ผู้ชายไง
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
พอมาเข้ากับผู้หญิง
แล้วมันลื่นด้วย
เอาแต่ว่าปั้นจันคุณตกม้านี่
ม้าล้มครับ พอดีผมขี่ตามเต้ยมา เส้นทางมันเนี่ยคือเส้นทางที่เขาวางไว้เนี่ยมันโอเค แต่ว่าวันนั้นม้าเราหลุดออกไปนอกเส้นทางนิดนึงแล้วตรงนั้นมันเป็นหลุม ทางทีมงานก็ save แล้วก็คือเอาทรายเชยมาลงไว้ แต่ว่าพอดีพื้นมันไม่แน่น คราวนี้พอม้ามันวิ่งไปขาหน้ามันจมมันก็เหมือนทรายดูดนะฮะ
นี่มีเป็นสว่างก็ดี
ตุ้มหน้าล้มเลยครับ
อุ้ยสงสารม้า
นี่ไง
โอ้ยสงสาร
ตายแล้วตายแล้ว
ม้า
ขอบคุณมากครับ
โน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 
โอ้ยเจ็บมากอ่ะ
แต่มันน่าสงสารจริง
ใช่
น่าสงสาร
ม้าสงสารมาก
ม้าเวลาล้มมันเจ็บนะ
ก็ใช่อะดิคนนั้นมันอีกแล้ว
แล้วตัวนางก็หนัก
แต่คุณไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเลย
ก็มีถลอกนิดหน่อยแต่ว่าถือว่าน้อยมาก
ใช่
คือโชคดีมากจริง
เขาจะมีปัญหากับม้ามากเลยฮะ
ทำไมอ่ะ
คนอื่นเขาไม่โดนม้ากัดนี่โดนม้ากัด
ม้าตัวเองด้วยนะ
ม้ากัด
คือม้าเนี่ยก็จะมีอานใช่ไหมครับแล้วที่รัดอานเขาเรียกรัดทึบครับเราก็ไปรัดแล้วเราก็ลืมไปว่าระหว่างที่เขารัดขึ้นรัดทึบเนี่ยมันจะจักกะจีเราก็นึกว่ามันรักเราอะไรเงี้ยเอาหน้ามาดันเขาเตือนเราสองทีแล้วแหละแต่เขานึกว่าเอ้ยโอ้ยวันนี้คิดถึงเราอ่ะสักพักหนึ่งปุ๊บ
เหรอ
โอ้ยเจ็บ
อ๋อกัดตรงนี้เลย
กัดเลยครับกัดเลยผมก็ดึง
ขาเลยฮะ
แล้วไง
ไปโรงพยาบาลนะฮะฉีดยา
ก็ช้ำฉีดยาคือเลือดซิบเลยเกือบเย็บเหมือนกันถ้าไม่มีผ้านะฮะ
อ๋อเหรอนี่ถามจริงๆต้องไปเรียนกันก่อนไหม
เราก็ไปเรียนเรื่อยๆวันไหนไม่มีถ่ายเราก็ไปเรียนที่กาญจนบุรีเลยฮะ
ยากไหมขี่ม้า
ตูดแตกกันนะฮะ
ใจกล้าเนาะ
ใช่ครับ
ใจกล้า
มันต้องกล้า
คือมันต้องควบคุมม้าให้ได้
ใช่ครับ
ห้ามกลัวเพราะกลัวปุ๊บม้ารู้ทันที
วิ่งรู้ตะเลิดเลย
ตะเลิด
ระวังลงโอ้แน่นอนโอ้โห
แรกๆนี่อย่างนี้เลย ลงจากม้าปุ๊บ
ทางเลย
ไม่ได้ลงจากม้า
ทางเลยเหรอ
ทางเลย เดินอย่างเงี้ย โอ้โห แล้วนั่งทีแบบ
อ๋อพูดไปเกรงมันมากเลยเนาะ
ผู้ชายเนี่ยเขาว่าเขามีเรียนการขี่ม้า แต่ตอนนี้ผู้หญิงนี่สิ มันต้องไปเรียนขี่ควาย
เออดี ที่ไหนเรียนที่ไหนอะ
ที่หมู่บ้านควายที่สุพรรณบุรี
สุพรรณใช่ไหม
มีทำนา มีอะไรครบเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ที่นั่นเขามี
แล้วการเรียนขี่ควายเหมือนแบบขี่ม้าไหม
ง่ายกว่านะคะว่า
แค่แบบมีซ้ายมีขวาอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะมีภาษาพูดกับควายด้วยดิใช่ไหมเลี้ยวซ้ายพูดไงเลี้ยวซ้าย
ทูน
ยอ
หยุด
หยุด
เลี้ยวขวาไง
ถาด
ถาดถาดแล้วเดินนะเดินเดิน
เฮ้ย
เฮ้ยนะเออใช่เฮ้ย
แต่ในเรื่อง
เหม็นไล่ควาย
เหมือนขี่เกวียนนะคะก็คือจะเป็นวัว
นี่เขาจะขับ
ก็จะเป็น
ได้ขี่เกวียน
ก็จะเป็น command หนึ่งใช่ค่ะก็
เป็นไงเวลาขี่เกวียนยากไหม
ยากค่ะต้องทำเสียง เพราะว่ามันจะให้เขาไปคือต้องพูดว่าไป
แล้ววัวก็ไม่ไป
แล้วหยุดก็ต้องแบบหยุด
นุ่นเล่นเป็นผู้ดีเหรอลูก
เปล่าค่ะ
ไม่เห็นทำอะไรเลย
คือจริงๆแล้วอ่ะที่ผ่านมานุ่นประสบการณ์ 10 ปีเนี่ยเรื่องแรกนุ่นดำนาเกี่ยวข้าวไถของจริงมาหมดแล้วดังนั้นแบบทำเป็นหมดแล้วค่ะเพียงแต่ว่าที่ แฟนคลับแฟนคลับ
พี่นุ่น
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ต้องเรียนค่ะดิฉันเนี่ยทำมาตลอดชีวิตแล้วค่ะเนี่ย
จะมีเพิ่มคือต้องมาเรียนแบบร้องเพลงเกี่ยวข้าวเป็นประเพณีซึ่งมันแบบลึกลงไปในสิ่งที่เราไม่เคยค่ะ
พวกเธอไปขี่ควายเธอไม่โดนนี่เหรอแบบขนควายอ่ะ
ตอนวันเราไปเรียนเราต้องใส่เหมือนเขาให้นุ่งโจงเพื่อแบบเพื่อเราจะได้เชื่อว่าเราแบบว่าอยู่ในยุคนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห มันจะฝืดมันก็ไม่ฝืดใช่ค่ะมันก็จะแบบ
หนังมันหนาๆเนาะ
มันยิก
สากใครมีแบบขนควายติดมาบ้างไหมจิ้มก้นอ่ะ
แต่เรื่องอะไรจิ้มก้นนี่เขามีวีรกรรมนะคะ
เหรอ
มันไม่ใช่ขนควายค่ะ
มันคืออะไรคะ
เสี้ยนบนเกวียนนะครับ
นั่งเกวียนด้วยกันคือมันจะมีบางฉากที่มีคนขับให้แถวปังกับพี่โบกันนั่งแล้วมันก็ตามก้นพี่โบ
เหรอเสี้ยนจากเกวียนจิ้มก้นคุณ
ค่ะ แล้วมันใหญ่มากจนแบบ
ใหญ่มาก
ไงอ่ะ
มันไม่ใช่ไอ้นี่แล้วอ่ะไม่ใช่เซียน
ไม้เลย
มันจะตอมันเลยแล้วมั้งเนี่ย
โหชีวิตนักแสดง